โอ้ ไม่ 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 แม่สาวน้อย โอ้ ไม่ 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 ว้าว นี่คือจิ้งหรีดครับ โอ้ จิ้งหรีดอยู่แถวป่าร้อนชื้นที่ทุ่งหญ้าอเมซอน โอ้ ไม่ใช่ดิ ทุ่งหญ้าสะวันนา โอ้ ไม่ ไม่ แม่สาวน้อย โอ้
ไอ้นี่ซาร่า ไม่ ไม่ได้จับ ไม่ใช่ได้จับ นี่มันคือจิ้งหรีด
จริงหรือซาร่า
จริงสิจ๊ะ
เอา แล้วซาร่าไปได้จิ้งหรีดมาจากไหนอะ
ไปไต่มา
<laughs> นะ โพดโพ โพดโพ ให้เสียงภาษาไทยโดยอีแหลว ณ ปีคริสตศักราช 2545 ณ กรุงแบกแดด โอ้ ไม่แม่นแบกแดด มีการคั่วจิ้งหรีดขาย บูมึงนะ พูดเลยบู สงครามก่อการร้าย ผู้คนอดอยาก มีชายผู้หนึ่งไปไต่จิ้งหรีดมา เขาไปกับซาร่า
จริงหรือเปล่าซา
เอา ไม่ใช่ จริงหรือเปล่าซาร่า
จริงค่ะจอร์จ
ว้าย พากย์ผิดครับ ให้เสียงภาษาไทยโดยอีแหลว โอ้ ไม่ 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 สาวน้อย นี่ครับ บุ้ย เป็นไงครับผม เก่งแก้ววันนี้ คั่วจิ้งหรีดโชว์คุณนะ <laughs> นะ ได้ใช่ไหมเมาวะ
กับคั่วจิ้งหรีด
ประจำหมู่บ้าน <laughs> โอ้ย นะ พากย์เว้ย นี่ครับ คือการเข้าสู่โหมดปกตินะครับเนาะ เมื่อกี้ทำท่าเขาเรียกว่าสกเทนครับ นี่ละ ขี้เล่นเป็นกันเองก็ผมนี่แหละครับนะ ขี้เล่นแต่ไม่ยอมเล่น ขี้รู้เรื่องครับ นี่บู นี่ครับ โดยเชฟอาจารย์ยิ่งเสือกครับผม เป็นญาติห่างของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ครับเนี่ย อาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาจะบอก กินได้ก็กิน กินไม่ได้หมากิน ผมอาจารย์ยิ่งเสือก พี่น้องทางหน้าเพิ่นนะครับนะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็กิน กินบ่กินก็ได้ดีของกินครับผม นี่เชฟกระทะทองแดงครับผม นี่ครับ โบราณสูตรนี้มันเริ่มมาจากอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับ นี่ อุ้ย เดี๋ยวผมเป็นญาติครับ ญาติห่างๆ พี่น้องทางหน้าเพิ่นนะครับ อาจารย์ยิ่งเสือกครับ <laughs> ว่าได้อยู่ คั่วจิ้งหรีดกับข้าวเจ้าร้อนๆ อย่าบอกใครเลยทีเดียวเชียว ขออนุญาตชิมนะครับ นี่ครับ ขนาดเชฟต้องแบบนี้ โอ้ย เฮียตรอ เป็นไงครับ เก่งมา เป็นไงแกมา เป็นไง ขออนุญาตชิมนะครับ ไม่ติดเลย ไม่ติดเลย ติดคนสวยอย่างเดียว รู้เรื่อง โอ้ มันลวกมือครับ มันลวก โอ้ ไม่นี่สาวน้อย ไม่ ไม่ สาวน้อย โอ้ ไม่ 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 มันร้อนอยู่เลย โอ้ นี่เป็นจิ้งหรีดเถิกเลยเนี่ย อ๋อ บักแดงครับ ขอชิมว่าเล็บก็ดำแท้ ว้า อายจังไร เอาจังเลย ฮะ ฮะ นกมันชวนกันเอาครับ เอา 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 แต่ลูก ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอานะ อ๋อ นกขี้จังไรเถอะ มาชวนกูเนาะ คั่วจิ้งหรีดก็อร่อย